ทุกคนคะ ในปัจจุบันนี้การทำกระทงไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไป เมื่อเราไปซื้อหยวกกล้วยมานะคะ เราไม่ต้องมานั่งพับไอ้สวยๆเองนะคะ มันมีขายแบบนี้มาเลยนะคะ มันเป็นเส้นเลยนะคะทุกคน ถ้าเส้นนี้เราซื้อมา 40 บาทนะคะ เราไม่ต้องนั่งทำเอง เราก็แค่ ติดอย่างนี้ไปเลยนะคะ มาแล้วเราเอาดอกไม้วางตรงกลางมันก็จะเป็นกระทงให้เราทุกคน
ก็เสร็จเรียบร้อย
เยี่ยมยอด นี่เสร็จแล้วนะคะ กระทงจากหัวไชเท้า นี่ เรานั่งทำเองเลยนะคะ สวยมาก ทำเองก็ชมเอง วันเพ็ญเดือนสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งปาไปข้างหน้าดิ สนุกกันจริงวันลอยกระทง ไม่มีบ้านไหนเลย มีบ้านเราบ้านเดียว ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้อง
น้อยไม่เดิน
มาลำวงนี้ใจเย็น ให้จบเพลง วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายมาร้องเลย สนุกกันจริงวันลอยกระทงลำด้วย ลอย ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วเชิญน้องแก้วมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง
รีบลอย
ให้เราสุขใจบุญส่งให้เราสุขใจเอามาเราทางนี้เลย หันหน้าไปทางนู้นแจ้หันหน้ามาทางนู้น
เร็ว
ขอให้ ดีขอให้มีแต่สิ่งดี
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ
ๆขอขมาแม่น้ำที่เราใช้ดื่มใช้กินนะคะ
ขอให้รวย ขอให้
มีแต่ความสุขนะคะใช่ค่ะ ขอบคุณที่ให้น้ำเรานะคะ
ขอให้
เหมือนเราไหว้เทพเจ้าเลย
ขอให้พวกเราร่ำรวยมีเงินทองและความสุข
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
ต้นไม้ไหม
มาเร็วแจ้
ครูยังไม่สวัสดีเลย
สวัสดีไปแล้วสวัสดีค่ะ
อ๋อ